ราศีสิงห์ฮะกับดวงดีๆครึ่งเดือนหลังนะฮะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับทุกคนครับมันก็ เข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะ หลายคนนะครับงานแน่นเอียดนะครับแต่บางราศีเขาก็เริ่มผ่อนแล้วก็เบาแล้วนะฮะแต่ว่า ชาวสิงห์งานแน่นเอียดนะครับอยู่ในโซนของความร้อนใน การดำเนินชีวิตนะครับหลากหลายอย่างอยู่เพราะว่างานค่อนข้างจะอัดแน่นนะครับมันมีงานด่วนฉับพลันเข้ามา ดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรตำแหน่งปุตตะมันมีข้อดีคือ งานหลักก็มีงานรองพิเศษก็เข้ามา งานปุบปับฉับพลัน จากนี้ไปก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าเขาว่างานปุบปับฉับพลันเป็นทั้งงานประจำ แล้วก็งานพิเศษหรืองานส่วนตัว นำซ้ำ มันจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวนะครับช่วงนี้กิจกรรม เกี่ยวกับบ้านครอบครัวและปุตตะมันเป็นเรื่องของการ entertain นะครับก็คืออาจจะไม่เรื่องการเดินทางนะครับไปในที่ที่ เราอยากไปไปในที่ที่เรามีความสุขนะครับไปที่ที่ โอเคเราไปแล้ว เราก็รู้สึกดีด้วยนะฮะอาจจะไปกับคนที่เรารักไปกับครอบครัว ไปกับคนส่วนตัวอะไรก็ว่าไปฮะชาวสิงห์เนี่ยเป็น หนึ่งในราศีที่ ช่วงนี้กิจกรรมหลากหลายอย่างจริงๆผมมองไปโฟกัสเรื่องของการเดินทางแล้วก็เรื่องของการ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะหรือคนรอบข้าง หรือมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวด้วยนะครับ กลายไปว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับมันทั้งการ entertain ส่วนตัวด้วยอ่าเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงที่คนไม่ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานก็มานะฮะแบบบางคนแบบไม่เจอเป็นสิบปีอะนะครับ ก็จะพบเจอด้วยนะแล้วก็ มีดวงเกี่ยวกับ เรื่องของ ถูกใช้ไว้วานให้ทำงานหรือบางอย่างเพิ่มเติมแล้วก็มีงานด่วนส่วนตัวด้วยนะ มีอะไรที่แบบเออต้องทำส่วนตัวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรไปนะครับคือไม่ได้มีอะไรที่ ซีเรียสนะเพียงแต่ว่ามันเยอะนะครับโปรแกรมมันเยอะมันแน่น ผมว่าเพื่อนลองตัดโปรแกรมบางอย่างบ้างก็ดีนะ ผมว่าโอ้โหมันเอาเรื่องจริงนะบางช่วงบางสัปดาห์หรือบางวันนะฮะโอเคครับ ต่อมาเรื่องเงินทองนะฮะ ผลลัพธ์ต่างๆเรื่องเงินมีข่าวดีครับ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าดาวการเงินของเราคือดาวพุธนะฮะแล้วโคจรดาวพุธคือเงินนะ โคจรไปอยู่ในตำแหน่งพันธุคือบ้านและครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวนะฮะ มันเป็นช่วงที่ เราจะได้ซื้อของถูกใจซื้อของที่อยากได้มานานซื้อของให้กับคนที่เรารัก คนที่เราผูกพันนะครับมันเป็น ค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะฮะแสดงว่า ใช้เงินคุ้มค่าแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าต่างๆผมก็ยังดูว่า เราสามารถใช้ช็อปหมุนหรือ มีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับว่าไปนะ ไม่ใช่ว่าต้องจ่ายอย่างนี้นะครับแต่ค่าใช้จ่ายเราจะไปทิ้งไปกับเรื่องของ การเดินทางเรื่องของครอบครัว แล้วก็มีการซื้อช็อปใช้ของส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ นี่คือจังหวะดาวที่เด่นนะฮะก็โอเคนะ ถ้าดูภาพรวมนะครับในเรื่องของ เงินทองโชคลาภวาสนานะครับก็ถือว่าน่าพอใจ มันมี มุมดาวเกี่ยวกับการเจรจาเด่นด้วยนะเผื่อเพื่อนๆจะมี เรื่องจะเจรจาโน้มน้าวใจใครหรือว่ามีกิจกรรมทำอะไรพิเศษนะฮะก็ โอเคนะฮะว่าไปนะเรื่องเงินดูทรงแล้วดีกว่าช่วง ครึ่งเดือนแรกนะฮะเพราะมันมีเงินพิเศษเข้าและได้ซื้อของถูกใจ แล้วก็ได้ใช้จ่ายไปกับคนที่รัก รวมถึงมีโอกาสที่ จะมีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยนะฮะหรือได้ซื้อของที่ ใช้ในครัวเรือนนะฮะเป็นของกลางเป็นของอะไรที่ เราใช้เครื่องอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะอุปกรณ์ที่มันจำเป็นต้องใช้นะฮะ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในห้องนอนนะครับต่างๆนะเป็นเครื่องนอนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆโอ้ว่าไปนะ มันก็ต้องมีตังค์พอสมควรเนาะไม่งั้นมัน ในดาวมันไม่ได้สามารถที่จะจ่ายได้หลายอย่างแต่ว่า เมื่อมันจ่ายได้หลายอย่างเพราะเงินเข้าพอนะฮะต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนโสดครับคนโสดนี่วันดีนะฮะแบบโสดคุยกับใครนี่ คนจะรู้สึกใกล้ชิดสนิทกันนะฮะถึงแต่ว่าต้องระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับเพราะว่า ดาวเสาร์กับดาวราหูมันเป็นคู่ดาว ที่เกี่ยวกับคนที่มีคู่แฟนแล้วหรือว่าคนที่ มีประสบการณ์ในชีวิตคู่ ค่อนข้างเยอะจะมาหาเรานะครับ ก็อยู่ที่ว่าเรา รู้สึกยังไงและตอบตกลงไงนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักในช่วงนี้ผมก็ดูว่า ก็รักกันดีนะจริงแต่ว่า อยู่ใกล้กันนานๆมากๆไม่ค่อยได้นะฮะ คืออยู่เสมือนเพื่อนสนิทหรือคนที่รู้ใจนะฮะแต่อาจจะไม่แบบมุม ของคู่รักกุ๊กกิ๊กอะไรมากนักนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบซีเรียสนะผมก็ยังดูว่ามันยั่งยืนกว่า มันยั่งยืนกว่า มันคุยมันระบายเรื่องอะไรต่างๆนานาได้หลายเรื่องนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระวังช่วงนี้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดท่านเนวสวครับ เบาหวานความดันไมเกรนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวพวก ข้อเข่ากระดูกต่างๆนะฮะพวกนี้ต้อง save save ร่างกายนะครับ และประการต่อมานะฮะในระยะนี้ ต้องเรียกว่า มันมีดาวนะหรือดวงนะครับที่เกี่ยวพันกับคนนะครับช่วงนี้จะมี วุ่นวุ่นเรื่องวุ่นวุ่นเกี่ยวกับคนพอสมควรนะฮะช่วงนี้ก็ ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ คนนะทำให้เราปวดหัวนะครับ และประการต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับ ท่านที่มี อยู่ต่างประเทศนะฮะช่วงนี้การเดินทางมีการเดินทางระยะสั้นๆมีดวงเกี่ยวกับกิจกรรมหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีพรรคพวกฝูงได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน มีงานด่วนเพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะวางแผนได้ดีมันมีงานด่วนงานแทรกเข้ามา อะไรที่เร่งก็เร่งไปอะไรที่แบบ ดูแล้ว มันเร่งเกินเดี๋ยวหลุดก็ต้องละเอียดรอบคอบนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ดวงมีเหตุต่างๆที่ต้องทำทั้งเรื่องส่วนตัว ก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้น แล้วก็งานก็ยังมีกิจกรรมบางอย่างหรือมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่า เริ่มมีอะไรดีๆให้ชื่นใจได้บ้างนะฮะแต่ความรักระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเป็นเรื่องนะครับ เลขมงคลครับบินนี้ครับ สามแปดห้าเก้าเลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลขสอง สีเขียวเหลืองส้มม่วงแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือ สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ วันที่ดีครับมีวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์รวมถึงเรื่องของการทำบุญนะฮะ มีการทำบุญเกี่ยวกับคนชราคนพิการเด็ก ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์ ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่า โรงพยาบาลโรงทานหรือโลงศพนะฮะนี่เป็นบุญใหญ่บุญดี รวมถึงเรื่องของ การแก้ปัญหานะครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้มันมีปัญหาที่ต้องแบบเร่งรีบเคลียร์นะครับต้องให้เสร็จโดยไวครับอย่าลืมนะฮะในช่วงนี้อะไรที่มัน ดูด่วนให้รีบเร่งโดยไวด้วยนะครับ รวมถึงนะครับ การเรียนการสอนการสอบการแข่งขัน ถือว่าน่าพอใจ โดยเฉพาะหลังวันที่ยี่สิบสาม เดือนนี้ไปแล้วนะครับมันจะมีข่าวดีฮะผู้ใหญ่เมตตามีโชคฟลุกมีโอกาสได้ทำอะไรพิเศษหรือมี ข่าวดีบางอย่างทั้งที่รอคอย หรือไม่ได้รอคอยนะฮะแต่ก็เป็นข่าวดีนะฮะก็ถือว่าเออมีเรื่องดีๆชื่นใจนะฮะโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้าย ของเดือนนะครับแล้วก็ เรื่องของถ้ามีโอกาสนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง จะมีข่าวดีๆให้ชื่นใจ มีเรื่องให้แบบเออบันเทิงใจมีเรื่องให้สบายใจนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสมีโชคฟลุกนะครับในช่วงนี้แต่ว่าโอ้โหจะไปแบบหวังเยอะนะครับ บางคนโชคลาภมาจากการลงทุนบางคนโชคลาภมาจากข่าวดีเรื่องของ งานหรือที่ติดขัดนะฮะแต่ว่ามีโชคแน่ๆมีเรื่องให้ ชื่นใจบันเทิงใจแน่ๆนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะ ก็โอเคนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเราแล้วก็ คนใกล้ชิดนิดนึงนะฮะในช่วงนี้เออว่าไปมีดวงกันไปเที่ยวในที่ที่เราอยากไป ก็ มีความสุขดีนะฮะก็ต้องระมัดระวังเรื่องเวลา มันจะมีเหตุช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะเรื่องเวลา เวลามันบีบบ้าง เจอคนมาช้ามาสายก็บ้าง เจอคนเทหรือเลื่อนนัดผิดนัดบ้าง ตัวเองเดินทางไปช้าไปสายบ้างคือเรื่องเวลามันจะเป็นปัญหา โอเคครับโชคลาภมีครับมีกำลังเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ